เมื่อเราอายุ 50 ขึ้นไป ร่างกายย่อมมีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นกำลังที่น้อยลง และสุขภาพที่ต้องใส่ใจมากขึ้น อย่างขนมที่สามารถทานได้ก็มีตัวเลือกน้อยลง วันนี้เราจะมานำเสนอ กลมกลืน ขนมของคนวัย 50 อัพ ที่อร่อยแถมให้ประโยชน์อีกด้วย เพราะ 1. นุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายกว่าลูกตาล 2. น้ำตาลน้อยพลังงานต่ำไม่แก่ไว 3. กินก่อนนอนถ่ายสบายในยามเช้า เราได้ทำการทดลองอย่างต่อเนื่อง จนได้ขนมที่ดีที่สุดสำหรับวัย 50 อัพ เพราะเราอยากเห็นรอยยิ้มของคนที่เรารักและเคารพไปอีกนาน กลมกลืน สุขสนุกอายุยืนยาว